สมมุติว่าคุณอยากจะขายสินค้า 1 ชิ้นที่ราคา 1,000 บาท แล้วทางเจ้าของแบรนด์กำหนดให้เราได้ GP จากสินค้าอยู่ที่ 20% คุณจะสามารถทำกำไรจากการขายสินค้านี้ได้ถึงชิ้นละ 200 บาท หากใน 1 วันคุณสามารถขายสินค้านี้ได้ 5 ชิ้น คุณก็จะสามารถทำกำไรได้ถึง 1,000 บาทต่อวันเลยครับ สรุปได้ว่าถ้าเรายิ่งขายเยอะและมีระดับ tier ที่สูงขึ้น เปอร์เซ็นต์ของ cashback และกำไรเราก็จะสูงขึ้นไปด้วยครับ เป็นลูกค้าหรือนักขายกับ Getfin แล้วได้อะไร วันนี้พอมีคำตอบครับ เมื่อคุณเป็นลูกค้ากับ Getfin สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ 1. สินค้าเป็นสินค้าแท้จากแบรนด์ 100% ครับ 2. ในทุกการส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นการส่งธรรมดาหรือการเก็บเงินปลายทาง ทุกออเดอร์ส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับ 3. ในทุกการซื้อสินค้า คุณจะได้รับ Getfin Point ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าในอนาคตได้ครับ แต่หากคุณเป็นนักขายกับ Getfin สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับแน่นอนว่าต้องเป็น cashback หรือกำไรจากการขายสินค้านะครับ สมมุติว่าคุณอยากจะขายสินค้า 1 ชิ้นที่ราคา 1,000 บาท แล้วทางเจ้าของแบรนด์กำหนดให้เราได้ GP จากสินค้าอยู่ที่ 20% คุณจะสามารถทำกำไรจากการขายสินค้านี้ได้ถึงชิ้นละ 200 บาท หากใน 1 วันคุณสามารถขายสินค้านี้ได้ 5 ชิ้น คุณก็จะสามารถทำกำไรได้ถึง 1,000 บาทต่อวันเลยครับ นักขายสามารถใช้ส่วนลดในการซื้อสินค้าได้ครับ ตัวนักขายเองหากต้องการซื้อสินค้าของ Getfin ก็สามารถได้รับ cashback เช่นเดียวกันครับ หรือพูดง่ายๆ เปรียบเสมือนกับเราได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าให้ถูกลงครับ แต่จะมีผลตั้งแต่คำสั่งซื้อที่ 2 เป็นต้นไปครับ โดยคำสั่งซื้อแรก นักขายสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาตัวแทน ส่วนคำสั่งซื้อที่ 2 จะได้รับเป็น cashback ครับสำหรับใครที่ไม่มีประสบการณ์ หรือไม่รู้จะเริ่มต้นการขายยังไง เรามีศูนย์รวมความรู้ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาได้ครับที่ Getfin Academy เราสอนทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นการเป็นนักขาย หรือว่าเทคนิคการขายยังไงให้ยอดพุ่ง โดยทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาได้เลยครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับนักขายทุกคนจะมีระดับหรือว่า tier การขายเป็นของตัวเองครับของ Getfin เราจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ระดับครับ Silver Gold และ Platinum เมื่อสมัครมาเป็นนักขายในครั้งแรกคุณจะได้รับ tier ที่เป็น Silver โดยอัตโนมัติเลยครับโดยหากสะสมยอดการขายถึง 15,000 บาทภายในระยะเวลา 6 เดือน คุณก็สามารถเลื่อนขั้นเป็น Gold ได้ครับ แต่ถ้าหากคุณสามารถสะสมยอดการขายได้ถึง 30,000 คุณก็สามารถเลื่อนขั้นเป็น Platinum ได้เลยครับ เพราะ tier จะเกี่ยวข้องกับเปอร์เซ็นต์ของ cashback ที่คุณจะได้รับครับ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการขายสินค้า 1 ชิ้นที่ราคา 2,500 บาท คุณสามารถคลิกไปที่ไอคอนรูปตัว i เพื่อดูว่าแต่ละ tier ได้ cashback กี่เปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ เช่น หากคุณเป็น Silver คุณจะได้รับ cashback คืนอยู่ที่ 30% ตีเป็นเงินอยู่ที่ 750 บาท แต่หากคุณเป็น Gold คุณจะได้รับ cashback คืนอยู่ที่ 25% ซึ่งตีเป็นเงินอยู่ที่ 875 บาท แต่ถ้าคุณเป็น Platinum คุณจะได้รับ Cashback เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40%หรือตีเป็นเงินอยู่ที่ 1,000 บาท สรุปได้ว่าถ้าเรายิ่งขายเยอะและมีระดับ tier ที่สูงขึ้น เปอร์เซ็นต์ของ Cashback และกำไรเราก็จะสูงขึ้นไปด้วยครับ หากเราสะสมยอด Cashback จนถึงจุดที่เราพอใจ เราก็สามารถทำการถอนได้ครับ ทุกคนจำได้ไหมครับว่าในครั้งแรกที่เรายืนยันตัวตน เราจะต้องอัปโหลดเอกสารทั้งหมดอยู่ 2 อย่างด้วยกัน ซึ่งก็คือสำเนาบัญชีธนาคาร และก็สำเนาบัตรประชาชน ในการถอน Cashback ชื่อของผู้ถอนจะต้องตรงกับสำเนาบัญชีธนาคารที่แจ้งไว้ก่อนนะครับ ถึงจะทำการถอนได้ โดยเราสามารถล็อกอินเข้าไปที่เว็บไซต์ www.getfin.me นะครับ แล้วคลิกไปที่การขาย หลังจากนั้นตัวเลือกด้านล่างเลือกเป็นการเงินของฉันครับ ระบบจะแสดงให้เห็นถึงยอด Cashback ที่เราสะสมจากการขายทั้งหมดไว้ครับ หากคุณต้องการที่จะแจ้งถอนก็สามารถคลิกแจ้งถอนได้เลยครับ โดยค่าธรรมเนียมในการถอนจะอยู่ที่ขั้นต่ำ 30 บาท หรือ 5% หากคุณมียอด Cashback สะสมมากกว่า 1,000 บาทครับ ซึ่งนักขายเนี่ยสามารถที่จะแจ้งการถอนได้ทั้งหมด 2 ครั้งต่อเดือนด้วยครับ หากคุณพบปัญหาหรือมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถาม Seller Support ของเราได้ครับ ที่ Line Official @getfin.seller ครับ ฝากติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆของ Getfin Academy นะครับ ได้ที่ YouTube Facebook หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.getfin.me แล้วคลิกที่ Academy ได้เลยครับ สำหรับ EP หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามชมครับ ในทุกการขายเราทุกคนสามารถสร้างรายได้เป็นของตัวเองได้ครับ โดยการปั้นจากศูนย์ให้ถึงแสนได้ง่ายๆเลยครับ มาสมัครเป็นนักขายกับ Getfin นะครับ